Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 29 สิงหาคมถึง 4 กันยายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายน ของคนเกิดวันพฤหัส โดยอาจารย์เน NaviforSuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึง 6 โมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัส คือคนที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันพฤหัสจนถึงตี 5:59 ของเช้าวันศุกร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ในช่วงนี้คุณอาจได้รับคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อน โดยเฉพาะหากต้องการหาที่ปรึกษาในเรื่องที่กังวล ให้ลองมองหารุ่นพี่หรือคนที่แก่ประสบการณ์มากกว่าคุณดู เพราะพวกเขาจะสามารถช่วยคุณได้มากกว่าที่คิด สำหรับคนที่มีบุตรหลาน ช่วงนี้คุณอาจจะขีดเส้นวางกรอบหลายอย่าง ให้พวกเขามากจนเกินไป จนทำให้พวกเขาอึดอัดมาก ควรยืดหยุ่นลงบ้างก็จะดีกว่านี้ ด้านการงาน ช่วงสัปดาห์นี้ คุณจะมีความมุ่งมั่นและมั่นใจเกินร้อย มีความต้องการที่จะเติบโต และก้าวหน้าในสายอาชีพที่คุณทำอยู่ ให้ระวังคนรอบข้างอิจฉาหรือหมั่นไส้ ถ้าคุณมีผลงานโดดเด่น หรือมีการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น และใครที่ทำงานมานาน จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้น แต่หากคุณไม่ได้มีทักษะอะไรเพิ่มเติมเลย ก็ต้องทำใจว่า ระยะนี้อาจจะยังไม่มีความก้าวหน้าเด่นชัดนัก คนที่มองหางานใหม่ คุณยังพอมีลุ้นอยู่บ้างเหมือนกัน แต่อาจจะโดนต่อรองเรื่องเงินเดือน ทำให้ยากจะตัดสินใจว่าควรย้ายงานดีหรือไม่ ใครที่มีลูกน้อง ช่วงนี้ลูกน้องอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟังคุณเท่าไหร่นัก ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค การเงินโดยรวม ก็ยังถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไร เรียกว่าจังหวะนี้ค่อนข้างมีเงินเข้ามาให้หมุน แค่คุณจะเริ่มวิตกกังวล เกี่ยวกับอนาคตทางด้านการเงินของคุณ เพราะเป็นช่วงที่มีความมุ่งมั่นและต้องการอนาคตที่เป็นจริงเป็นจัง จะมีความคิดที่อยากจะลงทุน หรือหาวิธีทำให้เงินที่มีอยู่เพิ่มขึ้น คนทำงานประจำ คุณจะเริ่มประหยัดกว่าแต่ก่อน และมีความต้องการที่จะหาเงินให้ได้เพิ่มขึ้นกว่านี้ สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะต้องจัดการเกี่ยวกับระบบการเงินของบริษัท ก็จะช่วยให้การเงินในองค์กรคล่องตัวมากขึ้นได้เช่นกัน ด้านโชคลาภการลงทุน ระยะนี้ดวงของคุณจะยังไม่มีโชคลาภมากนัก แต่ควรไปทำบุญเสริมดวงก็จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นขึ้นได้ โอกาสเสี่ยงโชคต่ำ ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้จะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา หรืออาจจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ยังไม่ดีมากพอ ดังนั้นอย่าเพิ่งใส่ใจกับเรื่องความรักมากนัก อยู่เป็นโสดไปก่อน อาจจะเหงาบ้างแต่ก็ทุกข์น้อยกว่า ส่วนคนที่แอบรักอยู่ ความสัมพันธ์จะยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆ สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว คุณอาจจะมีคนรักที่อายุมากกว่า หรือนิสัยผู้ใหญ่กว่าคุณ ดังนั้นต้องอดทนไว้บ้างเวลาเขาบ่นหรือสอนคุณ ช่วงนี้คุณอาจมีการเปิดใจพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา และควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ คู่ที่คบกันมานาน อาจจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคตระหว่างพวกคุณ ว่าจะเอายังไงกันต่อไป ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี ควรระวังโรคที่เกี่ยวกับคอ เช่นอาการเจ็บคอ คอเคล็ดหรือหลอดลมอักเสบ การทานน้ำน้อยจนเกินไปหรือทำงานหนักก็ส่งผลให้ป่วยเรื้อรังได้เช่นกัน คนที่ป่วยอยู่ควรหาเวลาไปพบแพทย์ และปรับวิธีการใช้ชีวิตใหม่ หากป่วยเรื้อรังอยู่อาการจะดีขึ้นบ้าง แต่ยังไม่ถึงกับหายดีเต็มที่ เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีเขียว สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง สบงจีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา โต๊ะหมู่ปูชา หมอนหนึ่งคู่ อาสนะ ควรทำทาน ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญบริจาคข้าวสาร เสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ คาถาสวดบูชาพระประจำวันพฤหัส ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า พอสัมสัมวิสเทพอสวดวันละ19จบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ